ขอต้อนรับและก็นำภาคหรือฟังทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศรายการรอยยิ้มสุขภาพกับผมหนุ่มยศสุนทร วันนี้นะครับเดินทางมาที่อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูพบปะกับคุณพ่อและกับคุณแม่สองท่านนำกันนะครับซึ่งทั้งสองท่านนี้ ได้กินสมุนไพรข้าวตองไปแล้วนะครับผลตอบรับดีขึ้นหลายๆส่ำใดเฮาสิมาติดตามไปพร้อมๆกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นก็ขอเชิญคุณพ่อแนะนำตัวเจ้าของก่อนนะครับคุณพ่อชื่อหยังครับพ่อ
พ่อชื่อนุ่น นามสกุลลลัตติยา
ครับตอนนี้พ่ออายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุหกสิบห้าปี
หกสิบห้าปี
ปกติเป็นหกสิบหกหั่นล่ะ
อืมครับผมอยู่บ้านเลขที่หยังครับพ่อ
อืมเออ เออ ฮะ
อยู่บ้านเลขที่หยังครับ
บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดห้า
หมู่
หมู่ที่หนึ่ง
ตำบล
ตำบลดงบักไฟบ้านดงบักไฟ
ครับอำเภอ
สุวรรณคูหาจากหนองบัวลำภู
จังหวัด หนองบัวลำภูแม่นบ่
ครับ
ปกตินี่ประกอบอาชีพหยังล่ะครับพ่อ
ทำนา
ทำนานี่ล่ะ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮานี่แหละเนาะ
เฮ็ดแต่นาบ่เลย
ครับว่างหันนี่เฮ็ดได้บ่ล่ะครับเวียกพ่อ
บ่ได้เฮ็ดจักเที่ยมีแต่จ้าง
มีแต่จ้างแม่นบ่
แต่จ้างคนเฮ็ด
เฮ็ดบ่ได้ดอก
เฮ็ดบ่ได้
มีปัญหาสุขภาพอิหยังแหน่ก่อนฮึก่อนหน้านี้
บ้านที่ที่เป็นนี่เป็นกระเพาะลำไส้นี่ล่ะ
กระเพาะลำไส้เป็นจั่งใดครับเป็นอูๆอาๆบ่จั่งใด
ครับ เออมาได้ไปตัดไส้ติ่งออกมาแล้วแล้วมันปวดอยู่ใต้ไส้ติ่งมันปวดบ่หายจักเที่ยแล้วก็บ่มีการดีขึ้นแล้วก็บ่มีการดีขึ้นจักเที่ย
อืม ครับตัดไส้ติ่ง อืม
กินยาหยังก็บ่ดีขึ้นก็เลยว่า
ครับ
มื้อมื้อที่ได้ไปกินยามื้อติดต่อตามยานี่
ครับเดี๋ยวครับพ่ออาการทุกข์ทรมานนี่มันเป็นจั่งใดนะครับจั่งเช่นว่าหนึ่งเนาะก็คือมีอาการเกี่ยวกับเจ็บท้องจั่งซี้บ่หรือจั่งใด
เออ เจ็บท้องมันเจ็บมันแสบมันเจ็บท้องแดกใส่สันหลังพู้น
ครับ สองนี่เป็นหยังครับพ่อ
สองนี่เป็นริดสีดวง
ริดสีดวงเนาะ
เออกับอันหนึ่งอันความจำเสื่อม
ความจำบ่ค่อยดีนำ
ความจำบ่ดีเอาหยังวางไว้วางปั๊บถามเมียปั๊บโลดมันบ่ให้เออ
เออ เอ้าซั้นบ่ ไปส่งๆไปทางอัลไซเมอร์ไปซั้นบ่
อืมมันมันลืมหม้องวางปั๊บลืมปั๊บโลด
เออ ครับจั่งอาจารย์อาการเจ็บท้องของเรานี่นะครับมันทุกข์ทรมานคักส่ำใด
โอ้ ทรมานมันกินหยังมันก็ระวัง ให้ว่าย่างนำบ้านก็ย่างไปนำหมู่นำพวกก็บ่ดีใจดอกเพราะว่ามันมันเจ็บ
บ่ มันเจ็บ
เจ็บอยู่ตลอด
เจ็บตลอดเวลาเลยบ่
เออหันมันบ่เจ็บแรงมันสิเจ็บๆแสบๆของมันอยู่หั่นล่ะ
อืม
กินข้าวลงก็เจ็บๆแสบๆไปนอนยามคืนหูเมียขึ้นมันก็เจ็บคอยพลิกคิงข้างซ้ายข้าง
ครับระบบขับถ่ายเราเป็นจั่งใดล่ะครับพ่อก่อนหน้านี้
ก่อนนั้นนี่มัน แนวแนวพอนี่เป็นกระทายดีพอหาหากินแนวมันมันสิระบายดีก็กินหมากมังกรสิก็กินตลอดกิโลสามสิบสี่สิบซื้อมากินน่ะมันถ่าย
ครับ อืม อืม
บาดนี้ มันก็ถ่ายดีแต่มันบ่หายเจ็บเด้
ครับ บ่หายเจ็บ
อือมันก็เจ็บอยู่ซั่นล่ะบัดมาบาดนี้ก็เลย
เออ
อ้า กูสิได้กินยาน้อว่ะ
ครับตัวนี้นะครับก็คือเกี่ยวกับอาการเจ็บท้องของเรา
ได้ยิน ครับ
แล้วที่บอกว่าเกี่ยวกับริดสีดวงนี่มันทรมานจั่งใดล่ะครับพ่อ
ตัวลิที่ดวงทายทายมันทายยากทายมันทายทายออกมาแล้วก็ปวดดาก
ถ่ายยาก อืม
ทายสุดเฮาล้างดากหยังไม่เรียบร้อยลุกมามันสิปวดดากบุบบุบ
ครับปวดดักมุบเลย
เออแต่ว่าสองมื้อสามมื้อมันบ่ปวด
ครับแล้วก็บาดทีนี้นะครับอาการเกี่ยวกับว่าความจำเสื่อม
บ่ปวดดอก ยัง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 บ่ได้บ่ได้ทดลองอยู่ อันนี้หาที่ว่ามันดีขึ้นอีหลีนี่คือท้อง
ท้องบ่ครับ
เออมันพออันได้กินยาสามมื้อนึง
อ่าบ่แม่นยาเด้อเอิ้นคาวตองเด้อ
บ่
ครับตัวนี้บ่แม่นยาเด้อครับให้เอิ้นว่าสมุนไพรคาวตอง
เออ เขากิน กินสมุนไพรข้าวตองนี่
เออครับวันนี้อาการที่มันเป็นมานี่นะครับ คุณพ่อเฮ็ดจั่งใดล่ะคุณพ่อจั่งได้มารู้จักกับสมุนไพรคาวตองได้ นะครับเป็นจั่งใดจั่งได้รู้จักกับสมุนไพรคาวตองได้ครับ
โทรหานั่นแหล้วโทรหาไอ้
ฟังวิทยุซะก่อน
ทั้งฟังวิทยุในวิทยุ
ฟังวิทยุ
ฟังวิทยุนั่นน่ะสัมภาษณ์ผู้ป่วยมากก็ฟังเห็นแล้วกูจะได้กินเนาะบาดนี้ว่า
ครับ ครับ
พยายาม เอาหมายเลขโทรไว้พยายามเอาหมายเลขโทรไว้สามมือจังได้ครบหมายเลขโทร
จั่งได้ครบเก้าโตบ่เอ้อสิบโต <laughs>
เก้าตัวเก้าตัวทุ่มเก้าตัวนั่นศูนย์สี่ซุ่มซุ่มสิบตัวนั่น มันหาหาลงท้ายนะแต่ว่าจำเขียนไว้อีเงี้ยอยู่
อืมครับผมบัดทีนี้ก็จั่งได้เอาสมุนไพรคาวตองมากินแม่นบ่
เออ แล้วมากิน
ครับ บัดนี้พอกินแล้วนะครับ มันกระทุ้งมันตอบรับในร่างกายเรา
โอ้มันมันตอบรับดีอีหลีกิน
ดีจั่งใด
มือมือแรกเด้อกินมือแรกนี่ก็บ่บ่สำนึกดอก
ครับ
กินกินมือที่แรกนี่มือที่สองมามาสำนึกว่าเอ๊ะผิดปกติแล้วเว้ยบาดนี้ว่า
ครับ
ท้องมันสิมีอาการดีลง
อืม
แล้วก็บ่แน่น ท้องตบตบเสียก็บ่ดังเด้
บ่แน่น ครับ
คู่มือตบนี่บ่แต่ว่าได้กินยานี่มันสิดังปึ๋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 งนี่
เออ
ตบนี่ปึ๋ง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 
ครับ
แล้วก็แสบทั้งสองส่วนนี่
เออ
แสบนี่มันคันขึ้นมาครับมันสิแดกใส่สันหลังนี่
อื
โอ้ยอดเอา
ม ครับ
ทนเอา บาดได้ยินนี่ก็ ดิ้นรนเอาเขียนเอาวัดมือซื้อว่าข้าวมาบ่ได้ฟังบ่ได้เขียนเอาว่านั่น
<laughs>
ว่าบัดว่าบอกหมายเลขโทษทีบอกทีเดียวสู้เลย
เออ ครับคุณพ่อ
เราจะบอกสองเทียบอกสองเทียได้บัดนี่
อืม ครับ เดี๋ยวสิพยายามให้บอกสองเทื่อเนาะ
ให้บอกสองเทียเขาจึงจังจำท่านเพราะว่าผู้เฒ่ามันความจำเจียมส่วนมากมันจะรุ่นสี่สิบห้าสิบนี่แหละฟัง
ครับ ครับ ต้องให้บอกเบอร์โทรศัพท์สองเทื่อเนาะบัดนี้ต่อไป
บอกบอกสองเทีย
เดี๋ยวหนุ่มยโสสุนทรเวลาสัมภาษณ์ต้องบอกเบอร์สองเทื่อ
บอกบอกสองเทียเด้อบัดนี้โอ้
<laughs> เออ ครับ แล้วก็คุณพ่อตอนนี้กินมาจักมื้อแล้ว
เดี๋ยวสามหมื่น
สามมื้อ
ครับ
สามมื้อเท่านั้นนะ
สามหมื่นเท่านี้แหละ
สามมื้อนี่อาการเจ็บท้องเป็นไดดีขึ้นบ่
มื้อได้กิน
โอ้ยมันบ่เก็บแล้ว
บ่เจ็บเลยบ่
บ่เก็บบ่เก็บจักเม็ดเลยเออ
อีหลีบ่ครับพ่อ
โตดเมื่อคืนนี่ว่าคืนนี่โตดสมมุติว่านี่
ฮะ <laughs>
โอ้เท่านี้บ่ได้ยินเสียงเท่านี้โตดเทียโตดสามเทียโอ้เท่านี้โรคเสียหายแล้วแล้วถือยาเลยตื่นขึ้นมาแล้วก็กระปี้กระเป๋าเลย
อืม ครับ อืมครับ
พอกระปี้กระปี้กระเป๋าเลย
ครับผม เป็นกระปี้กระปี้กระเป๋าดีขึ้นจั่งซี้ล่ะเนาะ
ดีดี ดีขึ้น
ครับ
ขนาดบ่ได้เบิด
มันเป็นนำเบาหวานนี่แหละ
อืม อืม
บอก บัดนี้แม่บ้านก็บอกว่ามีปัญหาสุขภาพนำว่าติ
อืม
ครับ ครับ แม่บ้านก็เป็นเบาหวานนำว่าติ
อืม
เป็นเบาหวานแหล้ว
ไป
เอ่อ เบาหวานนี่มีปัญหาทุกข์ทรมานจั่งใดล่ะครับแม่
โอ้ย มันก็ไปเฮ็ดหยังบ่ได้แล้ว
ดิ้น
มันก็เมื่อยตั่วเป็นเบาหวานนะ
เมื่อยบ่
เมื่อยดิ้น
อื้อ
นั่งอยู่ซื่อก็เมื่อย
ไปเฮ็ดหยังน้อยน้อยแหน่เมื่อย ทรงคือคือหยังนี่เบาหวาน
สูนให้ลูกให้หลานนำบ่ล่ะ
หา
สูนให้ลูกให้หลานนำบ่ล่ะ
บ่
บ่ บ่มีลูกมีหลานอยู่นำดอก มีลูกชายผู้เดียวนอนอยู่หั้น
อ๋อ ครับ อาการเป็นใดสายตาฝ้าฟางบ่
สายตาหั้นล่ะมันบ่เห็นหุ่งน่ะ มันฟาง มันอั่นเป็นคือเว้าให้ฟังล่ะ
มันฟาง
แมงอิหยังหิ่งห้อยหลายหลายน่ะ
ครับ
บัดนี้มาพ่อใหญ่อันนี้เอายาให้กิน
ข้าวตอง
ข้าวตองให้กินเซ
เออเซทัดๆเลยบ่
ให้กินหลายอ่ะเซ
กินหลายปานใดล่ะ
โห
เครื่อง
จักซีซี่เท่า
ห้าสิบซีซีเองว่ะ
พูดอ่ะ
ห้าสิบ สิบห้าซีซีละมั้งเครื่องแก้วเนาะประมาณ
เครื่อง
เครื่อง
เครื่องแก้ว
แก้ว
แก้วเออ
เซ
ปาดกินหลายให้
เออเซเลยแหม
ครับ
ปฏิโทว่ะ
พี่น้องคุณผู้ฟังอย่าเอาแบบอย่างเด้อกินหลายโพด
เออมื้อมื้อที่หนึ่งก็บ่รู้สึกดอกมื้อที่สองมื้อที่มื้อคืนนี่เป็นมื้อที่ใด
เออเออเออที่สามที่สอง
ที่สองหูเมียขึ้น
ตาเบิ่ง
สี่ทุ่ม
ครับสี่ทุ่มไปไหนครับแม่
ลงมาเหี่ยว
เออ
ลงมาเหี่ยวบัดนี้ไปนอนไปนอน
ไปนอน
ไปนอนแข้งทางนี้ลง
ครับ
บัดนี้
นอนซบอกพ่อบ้านบ่
บ่ได้นอนนำกัน
เพิ่นนอนคนละมุง
นอนคนละมุง
บัดนี้ นอนลงทางนี้เอ้าหัวใจกูเต้นแรงๆคือบ่ได้ยินเสียง
อืม เออ
เออแปลกเว้ยบาดนี้ว่าซั่น
เออเป็นโรคหัวใจพร้อมเด้นี่
เป็นโรคหัวใจนำบ่ครับแม่
อืม
ไปตรวจหมอเขาว่าโรคหัวใจเต้นแรงเขาบอกจั่งซี้
อื
บัดนี้
ม
นอนแข้งลงอีกก็น่าซั่นนอนลงอีกเอ้า
ครับ
ไปไสซ้ำบาดนี้ได้มีแต่ว่ามีอยู่แต่ว่ามีค่อยๆธรรมธรรมดาตอกตอกตอกนะ
ธรรมดา ครับ แต่เก่ามันตุ่มตุ่มสิบ่
แต่เก่ามันตึงตึงผู้ใดเว้าหยังโทศูนย์เร็วขนาดเด้อเออ
ศูนย์บึดๆขึ้นโลดติ โอ้ย
บ่ย้านไผก็แล้วกันจ้อยๆ
ครับ บัดนี้กินข้าวตองไปแล้วนะครับสายตาเราดีขึ้นบ่
เออ กินข้าวตองไปแล้ว สายตาดีขึ้น
อืม สายตาดีขึ้นจั่งใดแหน่
ดีขึ้นเดี๋ยวไปจั่งซี้มันยังอยู่น้อยๆอยู่เม็ดอันดำๆมันน่ะ
เม็ดดำๆแมงง่องแง่งบ่
เออดำๆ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 ไปเป็นหมู่เป็นหมู่แม่
เออ
เออปากเราก็บ่ถือกินเด้
ว่า ว่าสิเว้าให้เลาฟัง
แต่กี้ปากมีกลิ่นนำซั้นบ่หรือจั่งใด
มีกิน
หาก็เว้า
อืม
หาก็เว้าให้เลาฟังบางหันเว้าแล้วก็ว่าอั่นพ่อใหญ่จ้อย
เด้บ่มีกินเด้นี่
อืม
ไปเอิ้น
มาฟังใกล้ๆอย่าง
พ่อใหญ่จ้อยไปเอิ้น
บ่มีกินเลย
อืม
แหม
เออ
อืม
ผู้ใดมาพ่อใหญ่จ้อยเพิ่นเว้าให้ฟัง
ครับ
เพิ่นว่าให้มาสัมภาษณ์ติพ่อใหญ่จ้อยว่าซั่น
อืม ครับ
เอาก็สิมาสัมภาษณ์ไว้แต่ยังกินสามมื้อหนึ่ง
สามมื้อคือกันบ่แม่ก็ได้
สามมื้อคือกันพร้อมกัน
กินพร้อมกันเนาะเป็นพ่อบ้านกับแม่บ้าน
บ่ก็ไปซื้อวันที่สามสิบนึงเนาะ
เออ ครับ กินมาแค่สามมื้อนี่นะครับ
สามมื้อ
อีแม่เขียนไว้พร้อมกินอันนี้วันที่สามสิบเขียนไว้
อาการ ครับ อาการตามันดีขึ้นแหน่บ่ล่ะครับ
ข้าวตอง
ตาดีขึ้นจักหน่อยแล้ว
สรุปแล้ว เห็นหุ่งบ่ล่ะ
เห็น
เห็นชัดขึ้นบ่
เห็นหู บ่มันยังอันมั่วๆอยู่
ยังมัวๆอยู่
เบี้ยง
ดีขึ้นจักหน่อยวะ
เบี้ยงนี้มั่วแต่ว่ามันบ่เป็นสายเบี้ยงนี้ก็มั่วแต่ว่ามันเป็นสาย
อืม
เป็นอีหยังเป็นดำๆนะเฮาเดี๋ยวไปเป็นเมือกเป็นเมือกบัดนี้ยังน้อยๆนึงมันแม่งหิห้อยน่ะ
อ๋อ ครับ ครับ
แต่กี้มันหลาย
อืม
แต่กี้
มองบ่เห็น
แต่กี้มันหลายกว่านี้บ่
มันเต็มเป็นหมู่เป็นหมู่บักใหญ่พุ่นนะ
โอ้ยครับแม่
เฮาเลี้ยวไปจังซี่คือจังหมดแล่นเฮาก็นี่เด้นี่เด้เอ้ามันบ่แม่นหมดเป็นตาเจ้า
อืม บ่แม่นหมด ตาเจ้าของบ่ดี
เออ ตาเจ้าของบ่ได้
เออ แล้วบาดทีนี้อาการเกี่ยวกับโรคหัวใจล่ะ ที่ว่าแต่กี้เต้นตุ้มตุ้ม
เออ
กินมาสามมื้อนี่ดีขึ้นบ่
ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นส่ำใด
ดีขึ้นนั่นเอามันก็หาก็กินก็บ่ทันได้ดีแรงปานใดแล้วเนาะ
ว่าว่าเลิก
อืม
ยังได้ยินเสียงอัน
ดีกัน
เสียงหัวใจ
เออเสียงได้ยินเสียงอยู่
มันดังค่อยลงจั่งซี้บ่
ดังค่อยลงแต่ว่านอนข้างนี้เด้นอนข้างนี้มันก็บ่ได้ยิน
อ๋อ อืม
อันนี้มันเป็น
นอนฟังเสียงหัวใจเจ้าของ
ฟังฟังเสียงอันว่าสิถามพ่อใหญ่อยู่เจ้าเฒ่าเฒ่าแต่บ้านกินยาหัวใจจะเต้นแรงว่าว่าสิว่าอยู่
ครับ ครับ
เอาบ่ถามจักเที่ย
เออ ครับ เอา เอาจั่งซี้ก็แล้วกันนะครับ คุณพ่อกับคุณแม่ทั้งสองท่านกินข้าวตองมาสามมื้อ
เข้าต่อ
อยากจะถามตรงๆนะครับว่ารู้สึกพอใจบ่
โอ้ยพอใจพอใจพอใจ
พอใจ
อืม
พอใจน้อยหลายส่ำใด ถ้าวัดเป็นคะแนนความรู้สึกคะแนนเต็มร้อย อยากจะให้กับสมุนไพรข้าวตองจักคะแนนครับ
เอาจั่งซี้มันกินสามมื้อหนึ่งเอาแค่เว้าพอดีพองามเอาแค่เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบก่อนเนาะ
เออเพราะว่าเพราะว่ากินสามมื้อหนึ่งมันมันดีขึ้นหลายเติบอีหลีเดะ
เดี๋ยวกินครบสามเดือนค่อยมาเอาอีกสามสิบเนาะ
เออจั่งมาสัมภาษณ์อีกอืมให้กินเบิดจักสองขวดจั่งจั่งมาสัมภาษณ์เออ
<laughs> หนักก็กินเนาะว่านเบิดพอขวดเพีย อืม
แต่มันดีขึ้นนั่นล่ะเพราะว่า
เอ่อ ถามถามอีกนะครับว่า
คนคนเฮานี่คันคันดีร่างกายดีขึ้นมันสิกระชุ่มกระชวยการเว้าการจามันสิโล่งเดะ
อืม มั่นใจ
มันมันมั่นใจในตัวเจ้าของนี่
บอกพี่บอกน้องยังนี่
โอ้ยบอกแล้วบอกหลานแล้ว
ก็บอกจั่งซี้
บอก
บอกอีหลานแล้ว
แหล้วเขาก็รู้จัก
ยังเลาะไปบอกเพื่อนผู้นี้ว่าติ
บอกเบิดแล้วอาจารย์รอดอาจารย์เอ็ดแล้วก็สิว่า
เออกินมาแค่สามมื้อนี่นะ
เออ
เออสามมื้อ
โอ้
มันดีใจมันดีใจมันดีใจนำท้องว่ามันมันดีขึ้นหลายนะ
ยแค่มันดี ครับ อื มครับระบบขับถ่ายดีขึ้นบ่ล่ะครับพ่อ
ตั้งแต่ผ่าตัดมาได้สามปีสามปียังบ่ดีขึ้นเดะมันสิเจ็บ
อีแม่นี่แหล้ว อีแม่นี่แห
อืม
สิแสบอยู่ตลอด
ล้วถ่ายดีขึ้น
บ่
อีแม่ถ่ายถ่ายยามมื้อเช้าสองมื้อแล้วแต่ว่ากิน
ถ่ายดี
อื
นี่แต่กี้สองมื้อค่อยถ่ายเทื่อหนึ่งมื้อ
ม
ได้บีบขี้ออกตัวนี้
หนึ่งค่อยถ่ายเทื่อหนึ่ง
เออครับระบบขับถ่ายดีขึ้น
ดีดีขึ้นแล้ว
อ้อ
ครับ
ถ่ายตรงเวลายามมื้อเช้า
เทวดามาช่วยเราแล้วเฒ่าบ่ตายง่าย
ครับ
แล้วสองมื้อแล้วว่าซั้น
แล้วว่าซั่น
คุณพ่อคุณแม่ครับราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทบ้านเฮาก็บ่ถือว่าถูกเดะส่วนสิหาเงินได้เนาะ
โอ้ซั่วสิ
แม่นอยู
แม่นบ่
หาเงินได้อีห่ลีแพง
เออถ้าแม่นบ่มีลูกอ่าได้ลูกเขยฝรั่งนี่ก็คือสิ
ก็กินคือเก่าหั่นล่ะ
ก็คือ กินคือเก่าแล้วเนาะแม่นบ่เออของมันดีเนาะอยากจะถามนะครับว่าคิดว่าคุ้มค่าเงินบ่เอา
เออ คุ้มแล้ว
แพงไปบ่
บ่
บ่ได้กัดแขวเว้า
บ่
อันบ่ได้ได้แพงจั่งใดอีพ่อไปซื้อบัตรเที่ยเดียวสองขวด
เออ สองขวดเลยโอ้ย
เออซื้อสองขวดเลย
ครับราคาอ่าคุ้มค่าเงินเฮาเนาะ
คุ้มคุ้ม
คุ้มค่า
ครับบ่แพงจนเกินไป
ไผสิกินก็กินโลด
บ่แพงดอกแม่ว่าบ่แพง
ว่าแต่มันเป็นโรคคันโรคสมมุติโรคก็เป็นคือของพ่อใหญ่นุ่นนี่โรคท้องโรคไส้นี่กินโลด
กินโลดติ
กินเลย
พ่อใหญ่นุชบ้านดงบักไฟล่ะติ
หนงไฟนี่นะกินโลด
เอาผู้ใดก็รู้จักเบิดแล้วก็ว่าพ่อใหญ่นุ่นบ้านดงไฟน่ะ
อ๋อครับแสดงว่าเป็นผู้บ่าวซ้ายซั่นนี่พ่อ
กินโลด
บ่แม่นสาวสิบ่ยั่งบ่ว่าหั่นนี่หรือจั่งใด
โอ้ยมันตั้งทำพิธีอะไรเห็นหลานกูเป็นสาววะเนาะหลานข่อยยังอยู่เมืองนอกเบิดบาดนี่
ถามใจเจ้าของซั่นเลยบ่
เออนี่เด้เท้าข่อยจะฮอดบ่ฮอดบาดยังได้กินยาแล้วว่าซั่น
บ่ บ่ ลูกลูกสะอ่าลูกหลานบ่หลาน
หลานอยู่เมืองนอกคนสามคนพุ่นน่ะ
หลานเป็นลูกครึ่งบ่
ลูกเคิง
บ่เป็นตาฮักบ่พ่อ
เบิดคู่เท่านั้น
เออเนาะลูกเขยฝรั่งเนาะเออครับอ่าคุณพ่อครับอยากให้คุณพ่อฝากความในใจไปหาผู้ที่เพิ่นฟังรายการในตอนนี้นะครับมีทั่วไปนะครับหลายพื้นที่ในประเทศไทยของเฮาตอนนี้นี่ผู้ที่เพิ่นเป็นคือพ่อนะครับให้เพิ่นหันมากินสมุนไพรข้าวตองคือพ่อจะได้เซาคือพ่อดีขึ้นคือพ่อนะครับฝากความไปหาเพิ่นนะครับพ่อเชิญครับ
ครับ โอ้ยคันแม่นผู้ใดเปลี่ยนคือพ่อใหญ่นุ่นนี่ก็คือพ่อใหญ่ผู้เพิ่นไปซื้อมากินเลย
ไปซื้อมากินโลด อืม
อืม
คันอยากเศร้าน่ะคันบ่อยากเศร้าจะไปซื้อ
มันบ่แพงดอกเออ
อืมเอาสั้นละง่ายๆ
เออ คันอยากเศร้าเจ็บท้องเจ็บไส้โรคเบาบอกเบาหวานนั่น
อืม
ไปซื้อมากิน
ปวดแข้งปวดขานั่นไปซื้อมากินคันบ่อยากเศร้าจะไปซื้อ
บ่ย้านกันแท้ดอก
เออ
เออ
ว่านี่ติ
บ่อยากแท้
แต่กี้ขึ้นคันแท้บ่ได้เด้
เอาบอบย่านคันแท้สมอตะกี้
โอ้ยแม่แม่ขึ้นคันแท้บ่ได้
โอ้ย
ไปเห็นคันแท้แล้วท่อรถบ่จังได๋
ขึ้นโน่นเฮียนเจ้าของก็บ่กล้าขึ้นเด้อจับ
มีแต่อีพ่อจูงแขนขึ้น
เออ
ขึ้นคันแท้ขึ้นจับแขนขึ้นเอา
แขนขึ้นมาเด้หั่น
บ่
นี่
ไปสิบเอ็ด
แล้ว
กินมาสามมื้อนี่เห็นคันแท้เป็นไดนะ
เดี๋ยวท่านฟ้าวว่าเห็นกันแท้เทียเด้อบัดนี้
อ๋อยังบ่เห็นกันแท้
เห็นแต่โน่นบ้าน
เออบ่ได้ขึ้นบ่ทันไปหน้าเทีย
อืม ครับ อ่า จั่งซี้ก็แล้วกันนะครับ
ดีขึ้นแล้วล่ะ
เออ
เออดีขึ้นเนาะ
ดีหลายอยู่ดอกผู้ที่ซื้อกินก็มีเงินมีคำก็พากันซื้อกินโลด
ดีขึ้นหลายแล้ว
หนุ่มยศสุนทรนะครับ มื้อนี้เดินทางมาจากยโสธร แล้วก็มาฮอด อ่า ทางอำเภอสุวรรณคูหาประมาณสองทุ่มกว่าๆนะครับ แล้วก็ได้มานั่งคุยกับคุณพ่อในมื้อนี้นะครับ มาจ้างคุณพ่อเว้าจักบาทครับพ่อ
บ่ได้จ้างจักบาทละ
บ่ได้จ้างจักบาทเลยบ่เอ้า
<laughs> บ่
ความเว้ามาแต่ไสคือเว้าดีแท้
บ่ บ่ได้เสียจักบาทละ
บ่ได้เสียจักบาทแม่นบ่
เออ
เว้าเองเนาะ
เว้าเอง
เว้าจาก
เออ
ความรู้สึกของเรา
ความจริงของเฮาเนา
เว้าจากความจริง
ค
ะ
แล้วเอ็น
วามจริงเนาะ ความจริงเป็นสิ่งบ่ตายเนาะแม่นบ่
เออ
บ่แล้ว
เออ
เออ
สิไปตั๋วเฮ็ดหยังมันก็ดีก็ว่ามันดีแหล้ว
เน้อเจ้าไปตั๋วเฮ็ดหยังเนาะ
กิน
มันบาป
กินสาม
ไปตั๋ว
แม่นบ่
มื้อมันก็เป็นตั้ง
โอ้บ่บ่เออ
เช้าแค่นี้แหละก็คือนับว่าดีตัวสามมื้อนึง
อืม
แปลว่าสามมื้อหนึ่งมันดีขนาดนี้ล่ะ
น่ะ คันกินขวดสองขวดมันก็จะหายไปเลยตัว
ครับ
หายเลย
อืม มั่นใจ
อืมมั่นใจ
ครับผม
มันก็คุ้มค่าเงินตัว
ครับ โอเค
ซื้อเลขทั้งหลายก็นั่นเด้อล่ะ
คันอยากเศร้าคันอยากเศร้าซื้อ
แม่นซื้อเลขเบิดหลายกว่านั้น <laughs>
คันอยากเศร้าซื้อกินก็ว่าคันไผเป็นโรคกระเพาะลำไส้เบาหวานนี่ก็สร้าง
เว้าดีเนาะแม่นี่เนาะ
เอออีพ่อซื้อเลขเอ้ย
บอกพ่อซื้อเลขเบิดละ
นั่นเด้แท่ง
เดี๋ยวละ
เล่นไฮโลก็เบิดคู่
<laughs> ว้าย
เบิดหน่อยบ่เฮิงนั่นน่ะคู่นั่นแต่ว่าเหลือโตนมันหั่นล่ะ
เออเอา
แล่นใส่มันพันหนึ่งสองพันอยู่ไสมันก็ซิมให้โลดเออแต่กี้เล่นนำกัน
ครับผม อ่า ครับ ก็ขอขอบพระคุณคุณพ่อและก็คุณแม่ทั้งสองท่านเด้อที่ได้ให้เกียรติมาเว้าคุยร่วมรายการกับหนุ่มยโสธรในรายการรอยยิ้มสุขภาพ
เออสวัสดีครับอยู่ดี ครับ
ก็ขอให้ทั้งสองท่านนะครับ หลังจากกินเข้าไปนะครับ จนครบขวดสองขวดสามขวดสี่ขวดก็ว่าไป
ครับ
ก็ขอสุขภาพดีขึ้นจนเป็นปกติ
ครับ
นะครับ แล้วก็เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรกับลูกกับหลานไปเด้อโดนเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อ
ส
ครับอืม
ครับผมอยาเจ็บยาจนนะครับ
าธุสมพรปาก
สมพรปาก
ขอบพระคุณหลายๆนะครับ ได้หลานอ่าลูกเคิงนะครับ ลูกเขยฝรั่งก็ขอให้คำให้คุณเด้อพ่อเด้อ
ครับ
ครับผมสวัสดี
เอาหนุ่มยาหนุ่มยโสธรไปหาโฆษณาสัมภาษณ์ผู้ใดก็ให้เป็นยาดีเป็นยาศักดิ์สิทธิ์ตลอดดูแลคนเรียกมนุษย์ให้ช่วงให้เศร้าโรคไข้ไข้เจ็บให้ช่วงให้เศร้าเบิด
สมพรปาก
ครับผม
ผู้คนล่ะผู้ใดได้กินก็ได้
ครับผมสาธุ
ขอให้แคล้วคลาดศักดิ์สิทธิ์อยู่ยงคงกระพันนะอยู่ดีไม่แห้ง
สาธุขอบพระคุณหลายๆครับ คุณพ่อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ